สถานีรถไฟสำโรงทาบ แห่งความคิดถึง อ่ะเดินพาน้องเดินดีๆค่ะ อืม ที่นี่อำเภอสำโรงทาบ ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกา สี่สิบห้านาที เอา <laughs> ลื่นเลยเนาะ เข้ามาที่ ใช่ ที่สวนสาธารณะ ของ อันนี้เป็นสถานีรถทัวร์ รถบัสกรุงเทพสำโรงทาบ ไม่ได้มานานบรรยากาศดีๆ อืม
อุดม อุปเลีย
อืม มันไม่ใช่ที่จับเล่นลูกเขาจับไม่ได้เขาอันตรายนะห้ามเล่นนะคะอินเทลิกะ อันนี้สวนสุขภาพนะคะด้านนี้ สวนสุขภาพจะมี เอ่อเครื่องเล่นออกกำลังกายเยอะแยะเลย พาน้องเล่นเร็ว วิลเลียมวิลเลียมวิลเลียม försiktig akta dig ให้ให้ให้น้องเล่นด้วยสิ เอวาก่อนละเอวาก่อนลูกออกก่อนให้น้องเล่นให้น้องลองเล่นหน่อยสิ
เวลาออกก่อน
เออเบาๆ
อร่อยแล้วเยี่ยม
พอหรือยัง เดี๋ยวเล็กเกวิลเลียม stop stop เอวาปั่นจักรยาน คงจะผอมล่ะ คงจะผอมน่าดู หนักแล้วลูก ไปเดินทางนู้นลูกวิลเลียมกู รับส่งสินค้าหกโมงถึงสิบเอ็ดบ่ายสิบสองถึงบ่ายยี่สิบสอง รับส่งสินค้า ค่ะ วิลเลียมครับมากับมาม่าเลย วิลเลียมครับมาหามาม่าหาวิลเลียมด้วยครับ วิลเลียมครับมาหามาม่าเลยเจเจมาเจเจมาหา เจเจครับจังวิลเลียมครับมาหาป้า มาหามาม่าเลย มันถ่ายได้ด้วย เห็นที่ถ่ายไหมคะ
เห็น
ถ่ายได้ด้วย โอเค
มา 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 อู ไหน
ตั๋ว เด็กหกบาท ผู้ใหญ่สิบเอ็ดบาท ถูกมาก
ไปไปกันไปกัน นั่นนั่น นี่
วิลเลียม สมูสิก สตัวอุบ
มาแล้วไปหญิง ไปหญิง
ถือ
รถไฟมาแล้ว
รถไฟมาแล้วค่ะ
มาก่อนเวลา
จริงเหรอเอาทำไมมันจอด รถไฟมาแล้ว เจเจจับน้องหน่อยลูก
มามีมาตะโก
นี่ นั่งตรงไหนดี นั่งตรงไหนนี่ตรงแถวนี้ก็ได้นี่ ขึ้นตรงไหนอะ
โปรดทราบที่นี่สถานี
ไปขึ้นตรงนั้นก็ได้
สำโรงทาบก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
อ่ะ อ่ะขึ้นขึ้นก่อนค่ะขึ้นก่อน ขึ้น อุ๊บ
Attention please, welcome to สำโรงทาบ Station. Please check your belongings before leaving the train.
อ่ะเข้าไป เข้าไปทางนู้นเดินไปทางนู้นค่ะ ที่นั่งว่างว่างว่าง ตรงไหนว่างๆนั่งเลย เออข้างหน้าตรงนั้นน่ะว่าง นี่ไงตรงนี้ว่าง นี่นั่งนั่งได้ไหมนี่ ได้ หรือว่าเหม็นห้องน้ำไม่เอามันเหม็นห้องน้ำเดินไป
ขบวนรถที่ออกจากสถานีสำโรงทาบนะครับจะหยุดรับส่งโดยสารที่สถานีบ้านฉลาม
ไป เออ นั่งตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวป้าไปสำรวจก่อนนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ
เรียมานี่มานี่
เดี๋ยวป้าสำรวจก่อนตรงไหนน่านั่ง
เรียเรียไปล้างน้ำตรงนี้ เรียมานี่เลย ไปเลย
วิลเลียมนั่งรถไฟ แต่ป้าเดินสำรวจก่อนนะ เออนั่งตรงนี้ก็ได้
ไก่มวยน้ำตาลนะจ๊ะ ไก่ย่างร้อยมาดานมวยน้ำตาล พลังสองสามบอ ไก่ย่างข้าวเหนียวจ้า
มาแล้ว ไม่ก็จ้า รถไฟ
โปรดทราบที่นี่สถานีศีขรภูมิก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
เอาไปเร็วลุก ลุกก่อนค่ะ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ชีขอละภูมิ เอาน้ำเปล่า ขวดนึง สิบบาท เอาจ่ายจ่ายให้ยาย จ้า เราจะลงกันแล้ว วิลเลียมครับตื่นลูก ถึงสุรินทร์แล้วครับ วิลเลียมครับตื่นได้แล้วครับ ถึงแล้วครับเราจะลงแล้วลูกอีโกเนีย อีโกเนียเพลินตัว เอาเอารองเท้าใส่ให้น้องหน่อยค่ะ หิวนะ เดินกับเจเจเร็ว วิลเลียมเดินกับเจเจอ่ะ ไป เดินเลยครับ คนเยอะเลย คนเยอะเลย จับน้องด้วยค่ะ ไปเดินต่อแถวต่อคิว ไปดูตารางรถไฟค่ะกลับ บ๊ายบาย เออ คันนี้ก็ไป คันนี้ก็ไปต่อ โอ้ยาวมากเลยอ่ะ คันนี้ขบวนนี้ยาวมากเลยเห็นไหม โซลงถั่วกวิลเลียม เยตเตลง บายบาย วิลเลียมทิตา เออฝรั่ง
แล้วแต่ขบวน
อืม นี่สถานีสุรินทร์ สถานีสุรินทร์นะคะอ่ะป่าเดินเดินไปไปเซเว่นไปลูกป่ะ
นี่นี่ไปเซเว่นไปเซเว่นอีเลเว่น
ป่ะ ก็ป่ะป่ะ go go เจ๊เจ๊กระจังอุ้มน้องป่ะ
ไปซื้อไอศครีม ไอติมไปไอติม
ไปซื้อไอติมลูก Köpa ice cream köpa glass ice cream หนักไหมคะ เดินข้ามทางม้าลายค่ะ
ดูรถก่อน
ดูรถก่อนค่ะ
อะไรอย่างนี้แก
อย่าเพิ่งไปค่ะ ไปเดินได้แล้วมั้ง อาหารร้านอาหารยิ่งดี นี่ร้านอาหารเก่าแก่ที่สุรินทร์ เก่าแก่มาก ข้าวผัด นะ Inte gå nu, inte gå nu. Inte, inte den här, inte den där. ไหน ลูกน้ำส้ม ซื้อน้ำส้มนะคะ อ่ะเดี๋ยวรอรอก่อน หรือจะไปทิ้งตอนนี้ล่ะ เออเดี๋ยวอันนั้นด้วย เปรี้ยวเหรอลูก <laughs> วิลเลียมเปรี้ยว เปรี้ยวมาก เหรอ อะไรลูก ง่วงนอน สุรินอะไรลูกพี่ตา
ไก่ย่างข้าวเหนียวจ้า
ถึงแล้ว นี่ไง ปะ
ไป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 นั่งครับ